สวัสดีครับผมอนุชาลุงเลเตอร์นะครับวันนี้ก็จะมารีวิวรถขุดขนาดสี่ตันครับยี่ห้อ KOMATSU รุ่น พี ซี สี่สิบ เอ็ม อาร์ วัน นะครับหรือชาวบ้านทั่วไปนะครับจะเรียกว่ารุ่นเก้ารุ่นเก้านะครับเพราะว่ารุ่นแปดปุ๊บแล้วก็พัฒนามาเป็น เอ็ม อาร์ วัน มันเทียบเท่ารุ่นเก้า ครับผมอ่าเดี๋ยวผมจะพาลูกค้าทุกท่านนะครับรับชมทีละจุดทีละขั้นตอนนะครับผม ตัวนี้ก็มาพร้อมกับสีเดิมๆนะครับจริงๆอยากจะทำสีมากเพื่อให้ได้ราคาขึ้นมาหน่อย แต่บังเอิญว่าคืองานสีเยอะมากครับจนไม่เวลาทำครับก็เลยต้องเอามาขายเดิมๆดูครับ ครับผมขั้นตอนแรกนะครับมุงกีก็เลย กับมุงกีก็เดิมๆนะครับมุงกีใบนี้นะครับหน้ากว้างอยู่ที่ประมาณห้าสิบห้าเซนติเมตรนะครับพร้อมกับฟันสี่ซี่พร้อมกับแก้มข้างสองตัวนะครับผม ครับตัวนี้ล้างก็ยังไม่ล้างเลยก็จะมีปะ ดามมานะครับ แต่ตัวนี้ผมไม่ดามนะครับดามมาจากนอก กาปะดามมาดามก็ถือว่าดูดีครับ ดามแข็งแรง ดามแบบนี้สามารถใส่หัวกระแทกได้เลยครับไม่ต้องกลัวหักไม่ต้องกลัวร้าว ดามใช้งานครับ กับผานดันนะครับ อ่ารวมไปถึงช่วงล่างนะครับกว้างอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าเซนติเมตรนะครับ กับฝาเปิดแผงอันนี้มาครับก็ประกอบไปด้วยชุดหม้อแบตเตอรี่นะครับติดรถมาครับแผง control ครับอยู่โซนนี้เลยครับซ่อมแซมง่าย กับถังน้ำมันนะครับไฮดรอลิกเบอร์หกสิบแปด ครับ แท็กยางครับติดรถมาครับผมสภาพก็ประมาณ แปดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย ครับ มาพักน้ำครับผม เครื่องยนต์นะครับตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ครับชนิดเชื้อเพลิงดีเซลครับสี่สูบหัวฉีดระบบไดเรกนะครับตัวนี้ก็จะโค้ดลงว่า สี่ ดี ครับ แปดสี่ อี ครับผมเป็นเครื่อง KOMATSU ครับ ปั๊มไฮดรอลิกเป็นปั๊มนิ้วครับปั๊ม KOMATSU เช่นกัน ครับถังน้ำมันดีเซลครับบรรจุที่ประมาณสี่สิบลิตรถึงห้าสิบลิตร ครับก็จะมีหม้อเอ่อมีเบาะครับเบาะนั่งครับของเก่าขาดหลุดลุ่ยเลย ครับเปลี่ยนใหม่ครับเปลี่ยนใหม่เรียบร้อยไปแล้ว ครับเบาะใหม่เลย ครับจอมิเตอร์ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาสำหรับลูกค้าแล้วก็ อ่าผมครับก็เดี๋ยวจะให้น้องครับลองขับสาธิตให้ดูครับว่าระบบการทำงานเป็นไงข้อดีและข้อเสียเป็นไงบ้าง กับสำหรับรุ่นรุ่นนี้ตั้ม ปิดฝาโปร่ง ก็มองดูครับแล้วจากที่ผมเคยค้าขายไปตัวนี้ก็ในร้านก็ขายไปเกิน ยี่สิบสามสิบ ตัวแล้วครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่ ทำงานไวครับคล่องตัวซึ่งเร็วกว่าโคมาสุรุ่นเก่าๆที่ขึ้นชื่อว่า อ่ารุ่นเก่าของโคมาสุถือว่าแทบจะเต่าคานเลย นำรารถขุดใครๆก็ทราบดีครับจะช้ากว่าโกเบช้ากว่าแคทช้ากว่าฮิตาชิ แต่มีรุ่นนี้ครับถือว่าไว ครับทำงานเร็ว ครับดูแล้วคล่องตัวนิ่มนวลแต่ก็ไม่ได้ไวแบบไวจีไวจ้าดเหมือนแคทหรือโกเบนะครับก็ย่อมๆลงมาหน่อยแต่ก็จะไวกว่าโคมาสุรุ่นเก่าๆครับ ครับขนาดสี่ตันครับตูดสั้นตูดกลมครับหมุนตัวรอบคันหรือสามร้อยสิบองศาแหละครับตูดก็จะเสมอเข้าไปแฉกครับไม่เกินไม่ยื่นกับเหมาะสำหรับพื้นที่ชุมชนครับพื้นที่ที่อ่ามี อ่าผู้คนครับ ผู้คนเยอะ ครับสัญจรไปมาไม่ว่าจะเป็นรถยนต์รถมอเตอร์ไซค์ต่างๆครับ ก็ใช้งานตามข้างทางครับงานตามถนนใหญ่งานหลวง ครับพวกนี้จะเหมาะครับตูดสั้น เวลาเราหมุนซ้ายหมุนขวาไม่ต้องไม่ต้องไประแวงหลังเลยว่าหลังจะฟาดอะไรหรือเปล่าไม่ต้องกลัวครับ พอหมุนตัวไงตูดก็จะเสมอ กับกับช่วงล่างเลยครับผม ครับ ตัวนี้นะครับยกสูงได้อยู่ที่ประมาณสี่เมตรห้าสิบถึงห้าเมตรนะครับโดยรวม ครับสี่เมตรห้าสิบถึงห้าเมตรนะครับซึ่งก็ตักขึ้นรถหกล้อดำได้สบายครับสิบล้อก็อาจจะบุดบิดนิดนึง ครับ ขนาดโครงสร้างดูใหญ่ครับใหญ่โตมาก ครับได้เป็นเครื่องยนต์สี่สูบครับปั๊มนิ้วคอนโซลสั้นน้ำมัน ครับก็สำหรับตัวนี้นะครับอ่าเป็นยี่ห้อโคมาสุรุ่น พี ซี สี่สิบ เอ็ม อาร์ วัน ครับหรือรุ่นเก้าครับผมเสนอขายราคานะครับ สี่แสนเก้าหมื่น บาทนะครับเก็บงานทุกอย่างครับ ทำสีเช็คระบบทำนู่นทำนี่ให้เรียบร้อยเลยนะครับ สี่แสนเก้าหมื่น บาท ครับตอนนี้คือทำสีไม่ทันครับก็ไม่รู้ว่าจะจอดทิ้งมาเศษเหล็กเลย ครับ ก็เลยเอามารีวิวดูเดี๋ยวลูกค้าที่ตามจะหนีไปหมด ครับ คือ สี่แสนเก้าหมื่น เนี่ยผมเก็บสีเช็คระบบให้ทั้งคันนะครับเหมือนที่มันผ่านมานั่นแหละ ครับพร้อมส่งถึงหน้าบ้านด้วยแต่ยกเว้นอย่างเดียวคือโซ่เราเปลี่ยนไม่ได้นะครับถ้าเปลี่ยนโซ่เนี่ยคือขาดทุนแน่นอนครับเพราะโซ่มูลค่า สี่หมื่น กว่าบาทอันนี้คันนี้เปลี่ยนไม่ได้เพราะราคาผมเปิดถือว่าอ่าพอได้แล้วครับพอได้พอดูพอไทยแล้ว ครับสำหรับเบอร์โทรติดต่อผมนะครับ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เก้า ห้า เจ็ด สอง สี่ ศูนย์ครับ ไอ ดี ไลน์ ก็ เอ เอ็น ยู ซี เอช เอ หนึ่ง แปด หนึ่ง สอง ศูนย์ นะครับแล้วก็มีแฟนเพจครับ Facebook ครับผมแล้วก็จะมีช่องทาง Channel ใน YouTube เลยครับ ก็รบกวนติดตามด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้เราครับค้าขายต่อไปแล้วก็จะขอสัญญานะครับแลกกับการกดติดใจก็คือผมจะตรงไปตรงมาครับไม่โกหกหลอกลวง ครับแล้วก็ราคาเป็นกันเอง ครับเก็บงานเก็บทุกอย่างครับไม่มีโกหก ครับผมเอารถดีๆครับมานำเสนอ ครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมอนุชาลุงไรเตอร์ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะครับลูกค้าที่ติดตามแล้วก็รับชมนะครับ ขอบพระคุณมากครับผม